เมื่อคืนที่ผ่านมามันมีรายงานข่าวจาก Telegraph ซึ่งเป็นสื่อของอังกฤษ แล้วก็ Kyiv Independent ของยูเครนก็เอามารายงานต่อ มันมีรายงานบอกว่าสิ่งที่ทรัมป์จะเสนอให้กับรัสเซียเนี่ยก็คือ rare earth ที่อยู่ในพื้นที่ที่รัสเซีย ยึดได้จากยูเครนนะยูเครนเนี่ยเขามี rare earth ในดินนะมากที่สุดจุดหนึ่งของโลก แล้วก็ยังมียูเรเนียมนะซึ่งเป็นสารตั้งต้นของการประกอบนิวเคลียร์นะจะมาใช้ในเชิงไฟฟ้าพลังงานหรือว่าอาวุธนิวเคลียร์ก็ได้ ทีนี้สินแร่ส่วนใหญ่เนี่ยจำนวนมากเนี่ยมันอยู่ในบริเวณดอนเนสนะซึ่งก็เป็นที่ตั้งของพื้นที่ที่รัสเซียยึดไปได้ประมาณ 70% อีก 30% ยูเครนยังตรึงพื้นที่อยู่แล้วก็ไปสร้างคล้ายๆเป็น belt นะก็คือเป็นกำแพงกันไม่ให้ ส่วนของรัสเซียเนี่ยบุกเข้ามาได้นะพี่นาให้ดูนิดหนึ่งเนี่ย ลูฮันส์โดเนสตรงเนี้ยสองอันเนี้ยแถวเนี้ยมันจะมีสินแร่จำนวนมาก แล้วทรัมป์เอาสิทธิ์อะไรไปยกให้ ถ้าจำกันได้กลับไปก็คือช่วงสักประมาณ 3 เดือนที่แล้วยูเครนกับสหรัฐทำดีลแร่กัน ตอนนั้นจำได้ไหมว่าเซเลนสกี้ทะเลาะกับทรัมป์เพราะว่าทรัมป์เนี่ยมาโวยวายบอกว่าช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐให้อาวุธยูเครนฟรีๆแล้วยูเครนไม่เคยให้อะไรสหรัฐกลับเลย แล้วก็สั่งยุติไม่ให้ส่งอาวุธไปที่ยูเครนเซเลนสกี้ก็เลยจำใจจะต้องทำข้อเสนอหนึ่งขึ้นมาก็คือเสนอดีลแร่ให้กับสหรัฐนะก็คือการร่วมลงทุน ในอุตสาหกรรมแร่ซึ่งมีอยู่เยอะมากในยูเครนเพื่อแบ่งผลประโยชน์ทางรายได้ให้กับสหรัฐ สหรัฐก็ถือเอาว่า ส่วนหนึ่งของแร่ในยูเครนเนี่ยมันเป็นของแกมันเป็นของเขานะ ก็เลยเทเลกราฟรายงานนะคะว่าทรัมป์เนี่ยจะยกสินแร่ โดยเฉพาะ rare earth แล้วก็ยูเรเนียมบางส่วนที่อยู่ในโดเนสเนี่ยให้กับปูติน นักข่าวถามว่าท่านประธานาธิบดี เตรียมที่จะ ให้ข้อเสนอกับปูตินให้เข้าถึง rare earth แล้วก็แร่ธาตุหายากอื่นๆ เพื่อที่จะโน้มน้าวให้ปูตินหยุดสงคราม คือพูดง่ายๆ คือจะใช้ไอเนี้ยเป็นเครื่องมือต่อรองหรือเปล่า ทรัมป์ไม่ตอบคำถามนักข่าวตรงๆ ว่าจะยกแร่ของยูเครนให้กับ รัสเซียหรือเปล่า บอกแค่ว่ามันจะเป็นการประชุมที่สำคัญมาก แต่การถามแบบนี้ของนักข่าวแปลว่าอะไร แปลว่า ประเด็นเรื่องของการจะยกสินแร่ของยูเครนให้กับรัสเซียเป็นเรื่องจริง